ข้อเลยนะครับอันนี้
อ่า
7,000 ก่อนจะหมดนะฮะเหลือไม่มากมี29เส้น
มี ครับ ครับผม
แล้วก็ส่วนเสือเนี่ยนะให้ดูเลยเสือนะ นี่ซ้ายขวาให้ดูนิดนึง ซ้ายขวานี่ฮะซ้ายขวาเสือนะครับ เสือแกะนะครับเสือแกะรุ่นแรกเลยนะตะกี้เข็มขัดรับประคตนี่คือรุ่นแรกเหมือนกัน
ครับ รุ่นแรก
แล้วเจ้าเข็มขัดเนี่ยจะเป็นต้นแบบของคนอื่นที่จะทำก๊อปปี้นับจากนี้ไป
อืม
1,000,000%มีออกแน่นอน
ครับ
เสือแกะนี่มีจำนวนทั้งหมดเนี่ย111นะครับ
111
111ตัวตัวกรรมการ11ตัวมันหมดแล้วนะฮะไม่เหลือแล้วนะครับเหลือ
การเร็วจัง
กรรมการเร็วมากเลยนะครับ 3,700นะทอนบาทหนึ่งหมดแล้วนะครับแต่เสือนะตัวนี้นะเสือแกะเนี่ยยังมีอยู่
ครับ ครับ
ไม่มากนักนะครับต้องเร็วเลยเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อ ในหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวเขอออกไปแล้วนะคุณจะไม่มีจะแห่กันมาแล้วคุณจะไม่ได้
คนก็จะแห่ เพราะฉะนั้น มีสิทธิ์ก่อนก็รีบก่อนเลยดีกว่า
แล้ว แฟนรายการของเราเนี่ยคือมาก่อนได้ก่อนแล้วคราวนี้ได้ก่อนเพราะจำนวนมีน้อยมากมีจำนวน111ตัวแต่ว่ามาให้เช่าจริงๆไม่ถึงนะ
ครับ ใช่แล้ว ครับ อืม
น้อยมากนะครับแล้ว ก็ประคำเนี่ยหลวงพ่อรวยเนี่ยสั่งหลังจากเสร็จ
ครับ
หลวงพ่อรวยเอาเข้ากุฏิไปเลยครับไม่โผล่
ทำมือนะ
ให้ใครเลยประคำมืออันนี้เป็นประคำมือไม่ใช่ประคำคอนะประคำมือนะครับ
ครับประคำมือฮะ
เขียวป่าไพลีนะครับแล้วก็แดงแล้วประคำแดงประคำแดงนี่จะเป็นหิน
แล้วก็ แดง ครับ
นะครับแล้วก็ประคำเขียวนี่จะเป็นกระดู
อืม
กอัดเข้ามานะครับเป็นมาจากประเทศอินเดียแล้วก็อันนี้มาจากที่สีส้มเนี่ยสีแดงมาจากทิเบต
สีแดง ครับ
เม็ดเนี่ยมาจากอินเดีย made in India นะฮะนี่
อินเดีย
made in ทิเบต
Made in Tibet กับ Made in India
จริงๆนะครับอันนี้มันของนอกจริงๆ
ครับ
นะครับเอามาจริงๆเลยอย่างนี้นะฮะ
จารย์มีคนถามว่าเข็มขัดหลวงพ่อรวยทำจากอะไรครับ
ทำจากกระดูกครับกระดูกสัตว์ใหญ่
กระดูกล้วน ครับ
ช้างอะไรแต่ว่าไม่กล้าบอกเพราะว่ามันหลายๆมันไม่รู้จะไปพิสูจน์ยังไงว่ากระดูกช้างอ่ะ
อืม
คือเขาทำมาอันนี้เป็นของที่สั่งที่พยุหคีรีแหละ
เอาเป็นว่ากระดูกสัตว์ละกัน
แต่ข้างหน้าเนี่ยเป็นหนุมานเงินจานทุกข้อนะครับด้านหลังก็มีอักขระ29เส้น
ครับ
บอกได้คำเดียวว่าไม่ถึงอาทิตย์หน้าหมดแน่นอน 1,000,000%ข้างหน้าเป็นเงินนะฮะเป็นหนุมานเงินนะครับแล้วก็เหลือที่คุณเห็นว่าคือหลวงพ่อท่านเจิมท่านเสกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าพิธีที่วัดบวรพิธีฉลองพระสุพรรณบัตร
นะฮะ ครับ อืม
สมเด็จพระสุวรรณพระวรรณรัตน์
ครับ
จุลพรหมคัตโตด้วยวันนั้นเนี่ยเกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์ขึ้น3อย่างนะ พอหลังจากพุทธาภิเษกปุ๊บเนี่ยปรากฏการณ์คือเกิดอาทิตย์ทรงกฎ2ชั้นนะฮะถ่ายภาพมาให้เห็นหนังสือพิมพ์หนังสือพระเครื่องลานโพเอาไปลงเพราะผมเป็นคนบอกจิมมี่ให้ถ่ายไว้
ครับ โอ้โห ครับ
จิมมี่ลานโพให้ถ่ายไว้ เสร็จแล้วพอเกิดทรงกฎเสร็จแดดร้อนนะมากเลย
อืม
พักหนึ่งไม่นานนักหลังจากใกล้ๆจะพิธีเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยพิธีเสร็จปุ๊บฝนตกเป็นห่าใหญ่เลยไม่ใช่แค่ไล่ช้างครับ
ลาย อืม เอาเหรอฮะ
คำช้างเนี่ยว่าตก
ช้างวิ่งหนีเลย
ท่วมน้ำท่วมเลยอะนะช้างวิ่งหนีเลย
น้ำท่วมช้างเลย
ตกเสร็จปุ๊บเกิดมีลุงเห็นลุงปรากฏเห็นลุงขึ้น
ครับ ซึ่งมันก็ยากที่จะเป็นไปได้
นะ แล้วยังไม่พอหลังจากนั้นเสร็จค่ำคืนยามค่ำคืนพระ
ครับ
ฟ้าเปิดพระจันทร์ทรงกรด
โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะจริงๆ
เยอะมากวันนั้นนะครับวันนั้นนะ
นะปรากฏการณ์ธรรมชาติพิเศษเยอะมากเลยนะฮะ
17กัน18 17 18 18เอ้ย17 กันยา
17
18 กันยาประมาณนี้
ครับ
จำวันประมาณนี้แหละนะ
ครับผมอ่ะ
ปรากฏการณ์นี้คือเสกวันนั้นแหละเสร็จแล้วก็มาให้อธิษฐานจิตหลวงพ่ออีกทีก็คือเมื่อวานนี้เอง
ครับ
อธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยก็บอกว่าใครที่จองไว้ก็คือ แฟนรายการเนี่ย
อืม
ได้ก่อนได้ของชัวร์ๆ 1,000,000%นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าไม่รู้ว่าใครจะได้หรือเปล่านะ
ครับ
หมดแล้วนะครับแน่นอนนะครับเพราะเบี้ยแก้เนี่ยจำได้ไหม
นะฮะ อ่ะ
จาก4เป็น4เหมือนกันแต่ 4,000 แต่ว่าอันนี้เป็นการจัดสร้างขึ้นครั้งแรกของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเป็นชุดมาตรฐานของเขาเลยนะจะได้รวมอยู่ในนี้ด้วยก็คือเขี้ยวเสือรุ่นเป็นเสือแกะรุ่นแรก
4,000 ครับ ครับ
เข็มขัดหนุมานรุ่นแรกนะครับแล้วก็ประคำรุ่นแรกด้วยนะครับซึ่งประคำตรงนี้เป็นประคำที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยไม่มีใครเลียนแบบ
ครับ ครับผม
มีโค้ดทุกตัวนะครับทุกเม็ดนะครับอันนี้นะ
นะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวลองโทรเข้ามาได้
แล้วเงินที่ทอนบาท 1 บาทที่คุณได้ไปทอนไปข้างล่างจะมีต่อโค้ดนะครับว่ารวยนะครับมีอยู่จำนวน
ครับ รวย
1,111 เหรียญเท่านั้น
เท่านั้น
แค่นั้นเองนะครับ โทรสอบถามได้
0858569529 592นะครับผมโทรมาดูเลยแล้วกัน
นะครับ คนนี้ประจำเลยอ้าว
ใช่ฮะ
อันนี้ของประจำเดือนนี้คนนี้ดีไม่ดีได้นะส่งมาเยอะมากเลย
ครับ ใช่ใช่
ก็มีโอกาสได้ผมส่งโค้ดไปให้คุณแล้วนะ
อ่าฮะ
ก็อันนี้ของประจำเดือนนี้นะครับก็คงจะได้เฉลยกันอาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับก็คือพระเนื้อชินเขียวนะคนที่ส่ง
อืม
SMS มามากที่สุดในประจำสัปดาห์ประจำเดือนนี้
ครับ แฟนรายการประจำเนาะ
ส่วน เดือนหน้านะครับเดือนหน้านี่เราจะเป็นนี่เลยนะครับ
นาฬิกาจากฮูปส์นะครับ
รายการจากฮูปนะครับของ
ครับ
trainyshop.co พร้อมกับพระยอดธงรุ่นแรกของหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นการเก็บสะสม SMS ประจำเดือนหน้า
ใช่แล
ที่จะเริ่ม้ขึ้นในวันพรุ่งนี้นั่นเองประมาณนี้เลยนะครับ
ว ครับผมโอ้พรุ่งนี้เดือนหน้านี่
แล้วก็ SMS วันนี้นะครับจะได้กล่องสวดมนต์นะครับเป็นของที่ระลึกนะครับไปฟังกันนะฮะ
ใช่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู วัตถุมงคลวันนี้ดีกว่านะครับเริ่มที่รายการแรก
ไปแล้วครับเริ่มจากรายการที่ 1 เลยนะครับ
ครับผมหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่ากาญจนบุรีครับ
หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งระยะ ใช่มาพร้อมกับหลวงพ่อสำลีรุ่นแรกนะฮะ
ใช่แล้ว
ซึ่งเหรียญหลวงพ่อสำลีรุ่นนี้มันจะมีปัญหานิดหนึ่งว่าผมไม่ทราบวัดแล้วใครก็ไม่ทราบวัดแต่
ครับ โอ้
ในเน็ตเนี่ยมันมีลงขายกันเหรียญละ 500 เหรียญละ500อย่างต่ำแต่คราวนี้พี่เขาจัดมาให้พร้อมกับหลวงพ่อลำไยใครรู้ก็บอกทีแต่เหรียญเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยสภาพไม่ใช้เลยนะ
ใช่แล้วฮะ ครับ
ชุดหนึ่งเท่าไหร่
500ครับผม
สองเหรียญเนี่ยคู่กัน500ตกเหรียญละ250ทำไมจะซื้อไม่ได้แล้วเหรียญเป็นเหรียญปีเก่ามากปี1 กว่า17ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่แล้ว อืม มีแค่5ชุดเท่านั้นนะฮะไปชมกันครับ
ใช่ครับผม ไปชมกันครับ หลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดย่านะครับท่านก็เป็นเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยในแถบจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
กาญจนบุรี
เป็นพระที่โด่งดังมากในเรื่องของเครื่องรางต่างๆรวมทั้งของขลังวัตถุมงคลต่างๆโดยเฉพาะพระท่าขดายของหลวงพ่อลำไยที่เป็นทำจากเนื้อตะกั่วเก่า
ครับ ครับ
นะครับตะกั่วที่เป็นตะกั่วโบราณอ่ะเป็นก้อนกลมๆนะแล้วก็
ครับผม
มี พระท่ากระดานรุ่นเก่าๆนะครับที่เป็นพระกูท่ากระดานเนี่ยเขาจะเอาตัวที่
อืม
ชำรุดแตกหักต่างๆพวกนี้เอามาเป็นส่วนผสมมวลสารในการจัดสร้างนะครับแล้ววัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อลำไยก็ได้รับความนิยมเนี่ยมากมายทีเดียวนะครับหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะท่ากระดานของท่านเนี่ยดังมากๆ
ครับ ครับ
แต่วันนี้เราได้มาเนี่ยจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่านะครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ
อืม ครับ
ฉลองเมื่อคราวที่ทอดพระป่าหรือทอดกฐินนี่แหละนะนี่อันนี้เนี่ยที่เป็นพระใส่แว่นเนี่ยนะส่วนเหรียญเงินเหรียญที่เป็นเต็มองค์นั้นน่ะของหลวงพ่อสำลี
อ่า ครับ หลวงพ่อสำลี
รุ่นแรกเลยนะครับเหรียญปีอะไร1819นี่แหละนะประมาณนี้
ครับ ครับ
สภาพสวยไม่ได้ใช้เลยพอดีมันมีคนเอามาขายนะครับเป็นรุ่นพิเศษเนี่ยมาปล่อยให้ บล็อกนี่สวยมากๆสวยกว่าในเว็บที่ลงไว้องค์ละ 500อีกแล้วเนี่ยหลวงพ่อลำไย
ครับ คู่กันก็ 250
เนี่ยคู่กันเลย 250เนี่ยตกลงเหรียญแค่250 บาท
250ใช่ครับ
แต่คู่กันเนี่ย500 บาทเท่านั้นเองนะครับมีเพียงแค่5คู่อันนี้ของคุณใหญ่อตกนะครับมอบมาให้
ครับผม ครับ
พอดีกันได้มาเนี่ยเหรียญเนี่ยตัวหลวงพ่อสำลีแกขายไปเกือบหมดแล้ว
โอ้
จากประมาณ50เหรียญเนี่ยขายเหลืออยู่ประมาณ10เหรียญเนี่ยผมก็เลยแบ่งมา5ชุดพร้อมกับหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าสภาพสวยมาก
10 เหรียญ ครับผมนะฮะชุดนี้
เช่าได้ฮะแต่ผมบอกได้เลยว่า
500
มันหลวงพ่อสำลีมันน่าจะหลงนะ หลงราคามาอยู่แล้วอ่ะมันน่าจะหลงราคามาแต่ว่าเสิร์ชหาเจอนะในเน็ตมี
อืม อืมอืม ครับ 500 นะฮะ
แต่ว่าดันไม่ลงชื่อว่าวัดอะไรนะก็ไม่รู้จะหาลำบากหาไงนะ
500 บาทมี5ชุดเท่านั้น
ใช่ครับมี5ชุดเท่านั้นเองนะครับอันนี้เนี่ยมีน้อยมากเลยนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ท่านที่จองวัตถุมงคลในวันนี้นะครับเฉพาะในวันนี้เนี่ย
อืม
ผม เงินขวัญถุงของหลวงพ่อรวยเนี่ยจะใส่ไปให้นะครับ
ครับ
รายการละ1เหรียญนะฮะรายการจำกัดรายการละ1เหรียญนะครับ
โอ้โห ครับ
เงินขวัญถุงหลวงพ่อรวยนะครับจำกัดรายการละ1เหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญทั้งหมดเนี่ยมัน 1,111 ก็จริงนะครับ
อืมครับ
อยู่ที่หลวงพ่อรวย500นะครับอยู่พี่วินัย 100 อยู่คุณธีระ 100อยู่กับผมเท่าที่เหลือเนี่ยก็แจกจ่ายกันไปจะหมดแล้วอ่ะ
ผมเอากากไว้ ครับ เหลือน้อยนะคุณผู้ชม
คนมาร้านมาขอผมก็ให้นะไม่ได้ว่าไม่ให้นะก็ให้ไป
ฮะ ครับ
คราวนี้จำกัดแล้วเหลือเท่าไหร่ตรงนั้นก็เก็บแล้วคราวนี้แจกจ่ายกันเที่ยวเนี่ย 2-3 เที่ยวมันมีวาระในการให้ไงให้แล้วก็ให้เลยหมดแล้วก็หมดเลย
ครับผมนะฮะ
นะครับ ก็ตามนั้นนะครับเอ้ามาว่ารายการที่2ดีกว่าใครที่สนใจแต่ชุดนี้ชุดที่ว่าไปหลวงพ่อสำลีเนี่ยที่บอกเชิญชวนท่านผู้ชมไว้คือผมเข้าใจว่าเป็นเหรียญที่หลุดมา
อ่ะ ครับ อืม
คือราคาเนี่ยมันไม่รู้แต่เป็นรุ่นแรก
ครับ
และสุขสภาพเนี่ยคือไม่ได้ใช้แต่ว่าในเน็ตเนี่ยมันใช้มามันขายกันอยู่ประมาณ
อือฮึ
500นะครับแต่เนี่ยเราเปิดคู่กันเลยคือพี่มาคือราคามันถูกมันโดนอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าเหรียญ200คุณหาซื้อที่ไหนมันจะมีมันไม่มี
เนาะ นะฮะ
นะครับก็รวมกันเนี่ย2เหรียญนะ500
อ่ะ
บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับผมนะครับรายการต่อไปครับผมปรกผงหลวงพ่อสาครและก็เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าครับ
อันนี้ เป็นอะไรตามคำเรียกร้องนะครับของท่านผู้ชมนะครับที่ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่พอ
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยก็เลยไปเจอคุณชยันมาไม่ใช่อันนี้ของหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเลยนะ
อืม ครับ
ขุนแผนนะแสงสถานไม่ใช่มันมีเดี๋ยวดูในภาพ เป็นปรกผงปี31ของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับเนี่ยนะ ที่นิยมมากครั้งที่แล้วเนี่ยคือเป็นผงพายแล้วข้างหลังเนี่ยจานมือตัวพุทธเนี่ยนะ เที่ยวนี้แกมสุดท้ายของบ้านแกแล้วไม่เหลือแล้วนะนี่แกเพิ่งเอามาให้นะครับ5พร้อมกับเหรียญเน็กไทหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยเหรียญเน็กไทเหรียญนี้เหรียญหนึ่งอ่ะมันก็แพงแล้วแล้วบวกกับปกขุนแผนนี่อีกซึ่งวันนี้ special พิเศษมากๆเลยคือคู่นี้1,000 เดียวใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับผม 1,500 บาทเท่านั้น
1,000 เดียวมี5ชุดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่าอันนี้มันน้อยมากนะครับหมดน้อยมากเลยแล้วก็วันนี้ส่งไปให้มามากสุดได้เสียงเพลงไปฟังแน่นอนนะครับรวมทั้งวันนี้เนี่ยพระเนื้อชิน
ครับ ครับ
เขียวคนที่ส่งSMSมามากที่สุดก็จะได้เป็นเจ้าของไปนะครับเอาไปชมดีกว่าครับอาจารย์สาครครับ
ครับผม ปกพงครับไป
อันนี้นี่เคยว่าไปแล้วตอนนั้นไม่พอเลยนะปก
คนเข้ามาเยอะใช่ไหม
เยอะมากมันไม่พอแต่เที่ยวนี้พอได้มาเนี่ยได้มา5ชุดนะครับ
ครับ 5 ชุดนะ
ก็ไม่ได้บอกใครให้รู้หรอกก็รีบๆลงให้ดูเลยว่า
ครับ
อย่างนี้แบบนี้นะ ปี31แล้วก็มาพร้อมกับเหรียญเน็กไทนะครับก็ได้มานี่ก็เลยต่อรองกันมาแบบว่าถึงที่สุดบอกพี่ทำไมไม่เอามาทีเดียวมันได้ออกรอบเดียว
ครับ หลวงพ่อสงฆ์ ครับ
อันนี้เลยต้องมาซ้ำรอบกันนิดนึงแต่ว่าของไม่ซ้ำกันหรอกคือของมันมีเพิ่มคือหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยเนี่ยเล่นกันเหรียญนี้ประมาณ800-900ข้างนอกนะครับแล้วก็ปกผงเนี่ยครั้งแล้วออกเพิ่ง700ใช่ไหม700
ครับ
2อันนี้รวมกัน1,000 เดียว
ใช่แล้ว 1,000 บาทเท่านั้นนะฮะ
มันมีใครเขาจะทำกันมีที่นี่แหละทำกันนะ
ก็ตกเหรียญละ500เนาะ
ใช่ก็ถูกอ่ะถูกเลยอ่ะนะ
ฮะ
แล้วก็ไม่มีแล้วด้วยนะหมดแล้วแล้วก็เหรียญเน็กไทนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับของผมก็ไม่มีแล้วหาก็ไม่ได้นะครับก็ได้มาเนี่ยสองเกจิอาจารย์ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีพี่เขาขอกันเยอะหลายคนมันไม่พอจริงๆ
ครับ ใช่แล้ว ครับ
เจอเที่ยวนี้บอกว่าเนี่ยวิทย์เนี่ยเจอที่มันเจออยู่ในกล่องแล้วเพราะตอนนี้แกกำลังรื้อบ้านทำบ้านอยู่แกก็รื้อมาปุ๊บก็เจอบอกว่าเนี่ยเหลืออีก5องค์โหแล้วเพิ่งเอามาครั้งที่แล้วมาเนี่ยนิดเดียวเองนะครับแล้วเราก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งนิดเดียวนะครับและตัวพิเศษก็ให้พี่ก็ไปแล้วเป็นเนื้อที่มันไม่ตัดปีกอ่ะกลมๆอ่ะสวยมากเลย
ฮะ ครับ นะฮะอ่ะ
ข้างหลังจานลายมือตัวพุทธนะครับลายมืออาจารย์สาครนะครับ
1,000 บาทนะครับมี5ชุดด้วยกันสำหรับปลกผงหลวงพ่อสาครและก็เหรียญ
ใช่ครับผม
หลวงพ่อสงฆ์นะครับ
อันนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นภาพกันนะว่ามีความงดงามนี่เห็นภาพกันเลยว่าที่บรรยากาศที่
ที่วัด
วัดหนองกลับเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับบางคนก็ไม่เคยไปเนี่ยก็อยู่ห่างจากวัดละหารไร่ประมาณ5 กิโลเมตรเนี่ยครับเป็นคู่คู่คู่เลย
ครับ
ครับแทบไม่ต้องเลือกหรอกเพราะว่ามันสวยทุกเหรียญแล้วปกผงนี่ก็เดิมทุกเหรียญเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับเนี่ยฮะเหรียญปี26ทันหลวงพ่อนะครับทันหลวงพ่อสงฆ์เลยเหรียญเน็กไทเฉพาะด้วยน่าจะเป็นรุ่นเดียวมั้งที่เป็นเหรียญเน็กไทนะครับแล้วก็ปกผงหลังจากตัวพุทธเห็นไหมจานมือนะครับเนื้อผงนะ
ครับ ครับ ครับ
คู่กันไปเลยนะครับพันเดียว
1,000 บาทครับ
มี 5ชุดเท่านั้นนะครับหมดแล้วเกลี้ยงเลยนะครับ
ใช่แล้วนะฮะรีบโทรมาด่วนแล้วกันนะครับผม
ถูกต้องเลย
นะจ๊ะ
ด่วนๆเลย
เดี๋ยวรายการต่อไป
ลำดับที่ 3ครับผม
ลำดับที่ 3อันนี้ยังเป็นพระผงฟ้าผ่าครับวัดสะพานสูงฮะ
ใช่ครับมีเพียงแค่ชุดเดียวไอ้ชุดนี้เนี่ยเราก็เคยออกมาหลายครั้ง
เคยแวะมาแล้วนะอันนี้
แต่มันไม่ค่อยมาแบบเป็นเยอะๆแต่ว่ามันนานๆจะได้เจอสักทีองค์
ครับ
นี้สภาพเนี่ยเนื้อเนี่ยสวยมากเลย
ไม่ได้มาเดี่ยวนะมาคู่กับ
นะครับ มาคู่กันเลยกับอาจารย์เชื้อหลังลายเซ็นนะครับชุดนี้
พระผงอาจารย์เชื้อ
1,500 บาทเท่านั้นเองมีชุดเดียวนะครับ
ใช่แล้ว
ไปชมภาพเลยครับ นะ ชาพระนะครับวัดสะพานสูงนะครับ
ครับ
พระผงฟ้าผ่าเนี่ยเป็นพระที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2400 กว่านะครับ นะในยุคสมัยนั้นเนี่ยอาจารย์เชื้อก็ยังเป็นเรียกว่าน่าจะเป็นพระลูกวัดอยู่
ใช่ครับ
ก็ประกอบพิธีพุทธาภิเษกขึ้นนะครับปรากฏเหตุอันน่าอัศจรรย์คือว่า
ครับ
ท้องฟ้าลำไรลำไรไม่มีเขาของเมฆฝนเลยนะครับ
ตกเลย
ก็เกิดฟ้าผ่าขึ้นดังถึง 3-4 ครั้งด้วยกันนะครับก็เลยตั้งชื่อก็ตอนนั้นพุทธาภิเษกชุดนี้แหละนะครับมีหลวงพ่อแพรมีหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วมาเกจิอาจารย์เยอะแยะนะตะแปะไถหนังเลยเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
ก็ทำไมถึงรู้ว่าคนนู้นคนนี้มาเพราะว่ามีการฝากพระแต่ละท่านเนี่ยมาเพื่อจะติดพระมาฝากให้เป็นลางๆทางวัดเขาเพิ่งเอาออกมาให้เช่าบูชาเมื่อปี3กว่านะครับจึงได้รู้ว่ามีหลวงพ่อองค์ไหนบ้างเนี่ยขออาจารย์เชื้อหลังลายเซ็นก็นิยมปรากฏได้
ครับ ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
แล้วก็สมเด็จพระผ่าเนื้อดำเนื้อผงใบลานสมัยก่อนนั้นเขาเล่นหาเป็นวัดระฆังเป็นของ
อื ม
นะเป็นของวัดระฆังไปนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะเล่นเป็นของสมเด็จปิลันท่านนะครับซึ่งคนละพิมพ์เป็นเล่นเป็นพิมพ์พระประธานเป็นใหญ่
ครับ ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นจริงๆเพราะเนื้อหามีความใกล้เคียงกันมาก
นะฮะ
องค์นี้สภาพสวยมากจริงๆนะครับ
หนึ่งชุดเท่านั้น 1,500 บาท
1,500 บาทมีเพียงแค่ ชุดเดียวนะครับของวัดสะพานสูงกรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่แล้ว ครับ
นะอันนี้นะ
มีจำกัดนะฮะหนึ่งชุดหมดแล้วหมดเลยนะคุณผู้ชมนะครับ
มีชุดเดียวเท่านั้นเอง ใช่ครับ
รีบหน่อยละกันนะฮะโทรมา
รายการที่ 4เลยแล้วกันวันนี้จะเร็วนิดนึงนะครับ
รายการที่ 4หลวงพ่อขอมครับผมวัดไผ่โรงวัวสุพรรณบุรีฮะ
นี่แหละครับวัดไผ่โรงวัวนี่ยอดเกจิอาจารย์เลยนะครับหรือ
อันนี้ก็มีชุดเดียวเหมือนกัน
มีชุดเดียวเหมือนกันนะจะเป็นรวมนะครับซึ่งเป็นตอนนี้เนี่ยเป็นพระชุดหนึ่งที่คนกำลัง
หากันเลย
ทยอยเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าของนี่เริ่มจะหาขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะพระชุดนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้วอ่ะไปชมกันครับ
นะครับไปชมเลยครับ พระพุทธโคดมครับชุดพระพุทธโคดมนี่ครบเลยนะ
ฮะมี4 องค์ด้วยกัน
4 องค์แทบจะครบพิมพ์เลยนะครับขาดพิมพ์ใหญ่จัมโบ้อย่างเดียวเองนะครับหลวงพ่อขอมนะครับอนิโชภิกขุนะครับหรือ
ครับ ครับ
ชาวบ้านก็เรียกกันว่าหลวงพ่อขอมนั่นแหละ
หลวงพ่อขอ